ลองดูเลยวะก็ลองทำรองเท้าของเรามาเองขึ้นมานะครับคือหน้าตามันคล้ายกับแบรนด์นอกที่พี่ใช้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแตกต่างกันมากเลยลายจุดเนี่ยเราก็ดีไซน์ของเราเองนะครับแล้วข้างนอกก็จะเป็นลวดลาย KHK คนหัวครัวนั่นแหละข้างล่างก็เป็นคนหัวครัวนะครับข้างหลังเองด้วย packaging ทุกอย่างก็เป็นคนหัวครัวของเราหมดแม้กระทั่งตัวยางเองเนี่ยเราก็ได้มีการปรึกษาแล้วก็ทดลองหาวัสดุที่มันนุ่มกำลังพอดีที่สุดคือนุ่มไปก็ไม่ได้แข็งไปก็ไม่ได้นะนี่คือพอดีที่สุดที่แบบใส่สบายแต่สามารถที่จะใส่ลุยได้ทั่วโลก ที่พี่ชอบดีไซน์นี้เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่คล้ายๆกับ Air Force One White on White เป็นรองเท้าผ้าใบที่โด่งดังสุดในโลก ดาราซูเปอร์สตาร์คือทุกคนต้องใส่รุ่นนี้หมดนะครับ แล้วมันใส่ได้กับทุกอย่างจริง ใส่กับสูทก็ได้ ใส่กับเกงขาสั้นก็ได้ ใส่กางเกงยีนก็ได้ ใส่ลุยก็ได้ ก็คือพี่ใส่เครื่องบินไปต่างประเทศเลย ใส่เดินป่าพี่โจโฉ ใส่ลงทะเล เล่นน้ำเล่นเจ็ตสกีก็ใส่คู่เดียว สโลแกนมันก็คือรองเท้า KHK คู่เดียวจบ ไม่ว่าคุณจะใช้ไลฟ์สไตล์ยังไง คุณสามารถดูดีได้ด้วยรองเท้าคู่นี้คู่เดียวนะ อันนี้เราทำกันมานานแล้วแต่ว่าของเพิ่งจะมาถึงเมืองไทย เราจะเริ่มส่งจริงได้ก็คือปลายเดือนนี้